ก็คือสิเรียบร้อยหมดเนาะค่ะเนาะฝนนี่เนาะจะเป็นเฮ็ดบาปเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นกล้วยนี่ค่ะกับเพิ่นสิงามงามเนาะ สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องของเสียทำดิน Channel เนาะค่ะเนาะวันนี้สิพามาเบิ่งสวนเฮาเนาะค่ะ ค่ะ ตอนยามกลางวันกลางเว็นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ สวนเฮาสภาพสวนเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ ต้นหมากรากไม้ต้นกล้วยต้นไม้น้อยไม้ใหญ่ของเฮา นี่ค่ะ ความแห้งแล้งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ น้ำก็สิบ่มีหดเนาะค่ะนี่ต้นกล้วยก็เฉาแห้งตายสิหมดแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ น้ำหดก็บ่มีเนาะค่ะเนาะน้ำในหนองสวนก็แห้ง มาดุนแล้วเนาะจ้ะ เหลือแต่น้ำในคลองเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งน้ำในคลองเนาะค่ะ แห้งหมดคือกันเนาะค่ะเนาะ กะ บ่ฮู้ว่า สิอยู่ได้โดนปานใดเนาะค่ะเนาะ น้ำในคลองก็สิว่าแห้งก็บ่ได้แห้งเลยปานใดก็เหลือนิดเดียวก็อีกบ่กี่มื้อเนาะค่ะเนาะฝนบ่ลงมาก็ สองมื้อสามมื้อก็คือสิแห้งแบบหดบ่ได้เนาะค่ะเนาะนี่ก็น้ำขึ้นมาได้เล็กน้อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่า สิแห้งเบิดอะเพิ่น ดึงน้ำขึ้นมาได้บ่หลายเนาะค่ะเนาะก็พอได้ หดเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะต้นไม้ พืชผักสวนครัวเฮาพอให้อยู่ได้เนาะค่ะเนาะค่ะนี่คือสภาพน้ำคลองเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ สภาพน้ำคลองที่น้องเต้แววเพิ่นเคยนอนนะคะ ที่เฮาได้หดหัวหดสวนของเฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะ สิใกล้สิเบิดแล้วเนาะค่ะเหลือแค่นี้แล้วค่ะ อีกบ่กี่มื้อก็สิเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ คลองก็ลึกๆเลยค่ะ แต่ว่า เพิ่นแห้งแล้งมาตั้งแต่เฮาเกี่ยวข้าวแล้วเนาะค่ะก็บ่เคยอาสินี่มีฝนมาเติมเนาะค่ะเนาะ ก็ ตกก็ตกเล็กๆน้อยๆบ่พอสิได้เปียกย้อนเนาะค่ะนี่ค่ะ ที่เฮา เอาน้ำขึ้นไปหดสวนเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะก็เหลือสภาพก็เป็นจังซี่แหล้วเนาะค่ะนี่ค่ะ มีแต่ความแห้งแล้งเนาะจ้ะ ค่ะ วันนี้ก็ลมแห้งค่ะนี่ค่ะ ลมก็พัดแต่ความร้อนเนาะค่ะแต่บ่มีความเย็นเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ หมดแล้วเฮ็ดจังไดเนาะค่ะคันฝนบ่มา สิบ่ตายเบิดหัวเบิดสวนบ่ต้นหมากรากไม้ของเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะน้ำก็บ่หลายเฮาก็ได้ หด ผักสวนครัวเฮาเล็กน้อยบักพริกบักเขือพอได้กินเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ บักเขือของเฮาก็พอได้เก็บกินเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะแต่ว่ากล้วยหรือต้นไม้รวมๆในสวนเฮานี่ก็ ถือว่าหลายอยู่เนาะค่ะเนาะน้ำบ่พอสิหดเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะ สภาพกลางวันเนาะแดดเปรี้ยงเนาะค่ะ กับสภาพต้นกล้วยของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ คันบ่มาง่ายก็คือสิเรียบร้อยหมดเนาะค่ะเนาะฝนนี่เนาะสิแม่นเฮ็ดบาปเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นกล้วยนี่ค่ะ กับเพิ่นสิงามงามเนาะค่ะเนาะ เฮาได้หดก็มาเบิ่งร่องกล้วยทางนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็ได้เปิดน้ำขึ้นมาเนาะค่ะ แต่มีแต่น้ำขุ่นๆนะคะค่ะ อีกนิดนึงค่ะ ก็สิหมดละนี่ค่ะ ก็เปิดขึ้นมาใส่พอได้หดเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สภาพเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กล้วยกำลังแต่เติบโต กำลังแต่งามเนาะค่ะ นี่ค่ะ เริ่มแห้ง เริ่มเหี่ยว เริ่มเฉาหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ กะเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ทางนี้ก็ยังพอได้อยู่นะคะเนาะ นี่ค่ะ ทางนี้ก็แม่นมีฝนเติมลงมานี่ก็สิยังคงเหลือคงรอดอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ร่องทางนั้นก็ฮู้ว่าเพิ่นไปหมดแล้วเนาะจ้ะ บ่ฮู้ว่ามันสิฟื้นคืนมาคือเก่าบ่เนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ก็ต้องปรับปรุงใหม่แหละค่ะ นี่ค่ะ ทางนี้เพิ่นก็ยังพอใช้ได้อยู่เด้อจ้ะ ยังเห็นสภาพเพิ่นก็ยังดีอยู่ทางนี้เนาะจ้ะ แต่บ่ฮู้ว่าสิได้ฮอดมื้อใดเนาะค่ะเนาะ กล้วยที่เพิ่นออกมาเครือใหม่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แบบจั่งซี้ก็บ่ฮู้ว่าหน่วยเพิ่นสิเป็นจั่งใดต่อไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นขาดน้ำเนาะจ้ะ นี่ค่ะ สภาพก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ก็ถือว่ายังบ่ทันได้ ร่องนี้ก็ยังบ่ทันได้อันแห้งปานใดเนาะค่ะ ค่ะ เว้าถึงใบกล้วยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยังดีอยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็แห้งเบิดแล้วเนาะจ้ะ นี่ค่ะ ทางนี้พอใช้ได้อยู่เนาะจ้ะ เบิดไปครึ่งหนึ่งแล้วว่าซั่นเถาะเนาะจ้ะ ค่ะ เฮาอันใดเฮาหดน้ำได้เฮาก็หดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ซอยเหลือเพิ่นไปเนาะค่ะ ต้นไม้ นี่ค่ะ ต้นกล้วย ต้นไม้ทั้งหลายในสวนเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พวกต้นไม้ ต้นไม้บางส่วนเนาะค่ะเนาะ ต้นพริก ต้นพืชผักสวนครัวบางส่วน เฮาเพิ่งหดเมื่อวานเองเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหดอยู่แป๊บหนึ่งค่ะ แดดเป็นแฮงเนาะค่ะ ทั้งแดดทั้งลมเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เหี่ยว นี่ค่ะ สภาพเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานเพิ่งหดไปเนาะจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นก็เหี่ยวเนาะค่ะ เป็นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ บ่ฮู้ว่าสิไปฮอดมื้อใดเนาะ นี่ค่ะ ก็ถ้าฝนอยู่เนาะค่ะ คันเพิ่นมาเร็ว ต้นไม้บางส่วนก็คือสิรอดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ คันมาช้าก็คือสิเรียบร้อยหมดเนาะจ้ะ นี่ค่ะ สภาพสวนข้างหลังเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หลังสวนเฮา ต้นกล้วยเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่บ่มีน้ำหดเพิ่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ อาจสิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ข้างนอกก็ท้องฟ้านี่ค่ะ แจ่มใสแฮงเนาะค่ะเนาะ แดดเปรี้ยงเนาะค่ะเนาะ เมฆก้อนหนึ่งก็บ่มีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มีแต่ความร้อนเนาะค่ะ ต้นกล้วย ต้นไม้ใหญ่ไม้น้อยก็เหี่ยวเนาะค่ะ นี่ค่ะ บ่ว่าต้นไม้ บ่ว่าคนว่าสัตว์เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ความแล้งเนาะค่ะ มันก็อยู่ยากกันเนาะค่ะ ค่ะ ต้นม่วงเฮาบางต้นเพิ่นก็เริ่มสิมีดอกใหม่เนาะจ้ะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิติดบ่ ก็บรรยากาศแบบนี้ก็สิยากอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็บางส่วนเพิ่นยังบ่ทันได้ดอกค่ะ ตามที่เพิ่นเคยออกรุ่นแรกเพิ่นก็เพิ่งสิมาออกดอกเนาะจ้ะ บักม่วงน้ำดอกไม้ บักม่วงเขียวเสวย เพิ่นกำลังสิออกช่อออกดอก ก็สิบ่รอดแล้วเนาะค่ะเนาะ คันสิแดดแฮงปานนี้เนาะจ้ะ นี่ค่ะ สภาพต้นไม้เฮาตอนกลางเว็นเนาะค่ะเนาะ มีแต่ความเหี่ยวเนาะจ้ะ นี่ค่ะ ก็อันใดเฮาบ่ได้หดน้ำมันก็สิเป็นแบบประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็ว่ามัน คันมันมีฝนลงมาเร็วก็สิดีแน่เนาะจ้ะเนาะ ว่าก็สิพากันรอดเนาะจ้ะ ต้นไม้บางส่วนก็กำลังเจริญเติบโตก็เพิ่นก็สิหยุดเนาะค่ะ ชะงักเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ประมาณนี้จ้ะ นี่ค่ะ เฮาก็พามาเบิ่งอีกข้างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มีแต่ความเหี่ยวของต้นไม้เนาะจ้ะ นี่ค่ะ ร่องน้ำก็มีแต่ร่องเนาะค่ะเนาะ บ่มีน้ำเนาะจ้ะ น้ำก็บกล้นจ้ะว่า นี่ค่ะ จ้ะว่าหญ้าได้ขึ้นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ต้นไม้บางส่วนก็เหี่ยว ถือว่าแห้งเนาะค่ะเนาะ ถือว่าแห้งอยู่บางต้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คันมา บ่มาเร็ว ฝนบ่มาเร็วก็คือสิตายเนาะจ้ะ นี่ก็อีกข้างหลังของดงกล้วยเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กล้วยก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะ บางส่วนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ข้างหลังดงกล้วยที่เคยงามเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เฮาบ่ได้หดน้ำเพิ่นมา ก็สิโดนเติบแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ สภาพเฮาเป็นจังซี่เนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เห็นยังบ่ได้เนาะจ้ะ นี่ค่ะ หม่องใดเฮาซอยเพิ่นได้เฮาก็ยังเขียวอยู่เนาะค่ะเนาะ ได้น้ำได้หยังเล็กๆน้อยๆ แต่เบิดสวนนี่ก็เฮาก็ซอยบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าน้ำมันมีจำกัดเนาะค่ะ น้ำมีบ่หลายค่ะ สวนบ่ถืกน้ำเพิ่นก็เริ่มเหลืองแล้วจ้ะ นี่ค่ะ เห็นแล้วก็หดหู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ว่าน้ำท่วมก็ยาก แล้งก็ยากเนาะค่ะเนาะ จักสิอยู่กันแบบใดค่ะ สภาพสวนเฮานี่ค่ะ ว่าน้ำท่วมก็นะ ต้นไม้ต้นหยังก็อยู่ยาก แล้งก็อยู่ยากเนาะค่ะ บ่มีความพอดีเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ แล้วเฮาก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะค่ะ ก่อนจบคลิปเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาจ้าให้ช่องของเฮาค่ะ พุทธเกษตรHomdin Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ